สวัสดีค่ะ ยายไทยๆมาอีกแล้ว เห็นไหมเห็นเป็ดไหม เป็ดกระห่าน นี่ทางหลวงเขาเลี้ยงไว้นั่นน่ะ เขาเลี้ยงไว้ให้ มีคนมาให้อาหารได้ด้วย มีสองตัว ผัวกับเมีย ก็มีเป็ด ก็ยังไม่ไปไหนแล้วก็อยู่เนี่ย นี่มันเป็นแม่น้ำสายเลย หลัก ในเยอรมนีก็คือแม่น้ำไนล์ ที่ไปถึงปากอ่าวไทยได้นะยาวไปโน่นแล้วพี่น้อง สุดลูกหูลูกตานั่นแหละ เพราะที่นี่มันจะเป็นท่าเทียบเรือ เขาจะมาส่งน้ำมันให้กับสนามบิน โอ้โห ตูดเปียก นั่งแสง นั่งดูเป็ด ฮัลโหล เห็นไหมพี่น้องมืดไปหน่อย เหมือนฝนมันจะตก ไหมคะ เหมือนฝนจะตก เป็ดก็เยอะ เขาหากินอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไปไหนแล้ว บางทีก็มีคน ถ้าวันไหนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็มีคนเอาอาหารมาให้มันกิน เห็นไหม เป็ด ห่านไปไหนแล้วไม่รู้ นี่ปกติถ้ามีเรือใหญ่มา ถ้ามันเป็นช่วงวันหยุดอ่ะ มันจะน่าดูพี่น้อง เนาะ อ๋อมีห่าน3ตัว เห็นไกลๆโน่นอีก พี่น้อง มันไม่เหมือนท่าเรือคลองเตยนะพี่น้อง อันนี้มันเป็น นานๆมันถึงจะมี น้ำมันมาลงสักทีนึง แต่นอกจากเสาร์อาทิตย์น่ะ เห็นไหมเป็ดอยู่ข้างหลังห่านอยู่ข้างหลัง นั่นนะคะ เวบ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  เพราะช่วงนี้มันก็ไม่มีเรือ ค้าขายเข้ามา พี่น้อง ยังไม่วิ่งนอกจากรถน้ำมันมาส่งเครื่องบิน มาเติมให้เครื่องบิน เขาจะมาจอดที่นี่แล้วก็ ต่อไปยัง นี่เขาเรียกเมือง ลุตเทอร์ซามพี่น้อง เป็นเมืองเก่าเมืองแก่ เป็นเมืองที่เขาทำรถอะพี่น้อง โรงงานอุปกรณ์อะไรก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ สวยๆ โอเคพี่น้อง พากันเดินไป เดินไปแล้วนะคะเข้าซุปเปอร์มาร์ท อันนี้มาดูท่าเรือ ช่วงโควิดแม่งไม่มีคนเลย เงียบเหงา กลายเป็นที่จอดรถไปแล้ว ไปค่ะ ไปดูกันว่าเขา จะเข้าตัว จ้า โอเคค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ดูแลตัวเองเด้อ